เอาง่ายๆเลย 20 บาทมื้อหนึ่งก็อิ่มได้อะพี่ ก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันอยู่ได้ให้ประคองทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ไม่ได้ว่ามันก็ไม่ได้เข้าเนื้อ แล้วก็กำไรก็ไม่ได้มาก แต่ก็เลี้ยงลูกน้องได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็อีกราคาหนึ่งอะเนาะ ก็เหมือนกับก็ได้ช่วยคนที่รายได้น้อยไปอีกทางหนึ่ง น้ำเกี๊ยวต้มยำนะคะ จะหมดแล้ว
ไม่ค่ะทุกอย่างจะรสชาติกลางๆ 6 โมงเช้าค่ะ
อันนี้จะหมดแล้ว ทานอะไรคะพี่ทานนี่กับ ปลาดุกผัดเผ็ดก็ประมาณ อันนี้มัน
แล้ว ขายข้าวแกงไอ้ขาย10 บาทนี่ประมาณ
อย่างเดียวเราไม่ได้แต่ไหนคะ ก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันอยู่ได้ให้ประคองทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ว่ามันก็ไม่ได้เข้าเนื้อ
ครับ
แล้วก็กำไรก็ไม่ได้มาก แต่ก็เลี้ยงลูกน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะว่าปกติคืออาชีพจริงๆคือขายข้าวต้ม แต่ข้าวต้มเนี่ยมันจะขายตอนเย็นตอนคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยช่วงกลางวันเราจะทำไงดี ให้คนแบบ ให้คนที่แบบอยู่กับเราเขาอยู่รอดได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยลองทำข้าวแกงดูว่ามันจะเป็นยังไง อย่างน้อยแบบเงินมันหายากเนาะพี่ทุกวันนี้ คือเอาง่ายๆเลย 20 บาทมื้อหนึ่งก็อิ่มได้อะพี่ ในขณะที่อาหารตามสั่งแบบจานนึงก็มันก็อีกราคาหนึ่งอะเนาะก็เหมือนกับก็ได้ช่วยคนที่รายได้น้อยไปอีกทางหนึ่ง
นานพอสมควรนะครับ สุดยอดครับ อร่อยถูกปากคนโคราชครับ ราคานี่ถือว่าถูกใจสุดเลยครับ ก็พอถึง อายุการใช้งานของเงินที่เราหาได้ครับ แล้วก็คุณค่าแรงการใช้จ่ายในครัวเรือนได้เยอะได้สูงครับ